มิตรภาพยังคงสวยงาม เต้ยจรินทร์พรจับมืออเล็กซ์เรียนจบคว้าปริญญาโท เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ในวงการบันเทิง ที่ถึงแม้จะเลิกกันไปแล้ว แต่ก็มีมิตรภาพที่ดีต่อกันเสมอค่ะสำหรับนางเอกสาวสวย เต้ยจรินทร์พร กับพระเอกหนุ่มอเล็กซ์เรนเดล และมักจะมีโมเมนต์น่ารักออกมาให้แฟนคลับได้ยิ้มตามกันประจำ และสุดเรียกว่าเป็นภาพที่ดีต่อใจ เมื่อสาวเต้ยได้ออกมาโพสต์ภาพคู่อเล็กซ์ในชุดรับปริญญา พร้อมแคปชั่นว่า ได้รับปริญญาใบที่ 2 ปริญญาโทกันทั้งคู่แล้วนะ สาขาสังคมศาสตร์ สิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยมหิดล ท่ามกลางแฟนคลับแห่เข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ